ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะมี Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Justice นะคะ ในที่นี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีเวลาที่เหมาะสมเสมอนะคะแล้วก็ให้เลือกให้ดีนะคะ ยิ่งคุณนะคะมีพลังงานนะคะ หรือว่ามีคลื่นความถี่ที่สูงเท่าไหร่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะยื่นทางเลือกให้กับคุณมากมายนะคะ ให้กับคุณได้เลือกนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ผลของมันจะเป็นยังไงนะคะ อยู่ที่การเลือกและการตัดสินใจของคุณนะคะ ในโลกปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งต่างๆที่ถูกจัดสรรขึ้นมานะคะ อย่างเป็นระบบนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญค่ะ แล้วไม่มีอะไรที่ถูกต้องและเหมาะสมเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันอยู่ที่ว่าใครนำไปใช้อย่างไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนว่าเงินอำนาจบารมีหน้าที่นะคะ การจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างความอุดมสมบูรณ์ที่มนุษย์ส่วนมากนะคะต้องการนะ และมันจะมีทางเลือกมากมายนะคะ ให้กับคนที่พร้อมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คนที่ไม่สามารถที่จะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ หนทางและโอกาสนะคะจะมาในวันที่คุณพร้อม มีความสามารถมากพอที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆรอบตัวคุณได้นะ ในตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับคุณบางคนนะคะ ก็ไม่มีทางเลือกมากขนาดนั้นเนาะ มันเป็นหนทางที่แบบเหมือนจะดีเหมือนจะได้อะแต่ถูกบังคับให้เลือกด้วยโชคชะตานะคะ โชคชะตาในที่นี้นะคะ เกิดขึ้นจากกรรมนะคะ กรรมในที่นี้คือการกระทำและผลของการกระทำที่คุณได้เลือกที่จะทำในอดีตที่ส่งผลต่อปัจจุบันนะคะ ไม่ได้ถูกลิขิตโดยสรรพสิ่งสรรพสัตว์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆใดๆ สิ่งที่คุณเชื่อโชคชะตาที่คุณเชื่อนั้นนะคะ ไม่ได้เกิดจากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ แต่เกิดจากการที่คุณได้เลือกที่จะกระทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่คุณโทษหรือว่ากล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากล่าวโชคชะตาของตัวคุณเองนั้นน่ะ มันเท่ากับว่าคุณดูถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะจริงอยู่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่คุณนับถือหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองไม่เห็นระบบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆอ่ะมันเกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นถูกกำหนดขึ้นโดยการเลือกของคุณนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยการที่เขาดลบันดาลให้คุณได้เลือกสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่มันเกิดจากการที่ตัวคุณเองเลือกที่จะพูดเลือกที่จะคิดเลือกที่จะทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่โดยที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ผลที่จะเกิดขึ้นหรือผลที่จะตามมาในระยะยาวนะคะบางครั้งบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเลขแฟกมาเตือนคุณตลอดเวลานะคะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลในอนาคตที่จะทำให้อนาคตของคุณไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการแต่มันให้ผลกับคุณในอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะให้ผลในระยะสั้น ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะแต่ในระยะยาวนั้นน่ะ ผลของมันผลของสิ่งที่คุณเลือกอ่ะจะทำร้ายตัวคุณเองมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะอยู่ที่ว่า คุณรับรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คุณเลือกที่จะพูดเลือกที่จะคิดเลือกที่จะทำมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะมีผลทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคิดให้ดีคิดให้รอบคอบเลือกให้ดีนะคะแล้วถ้าผลมันออกมาไม่ได้ดีตามที่คุณต้องการหรือตามที่คุณคาดหวังก็ขอให้คุณได้รู้ไว้นะคะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันอาจจะเป็นเพียงเพราะว่าคุณเลือกในสิ่งที่ มันไม่คู่ควรกับคุณหรือมันไม่ใช่ตัวตนของคุณหรือคุณอยู่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณและสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันไม่ได้เหมาะสมกับตัวตนของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะพยายามนะคะปัดมันออกไปถ้าคุณศรัทธา นะคะศรัทธาตามจริงเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้คุณศรัทธาในสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ให้วางใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมสำหรับคุณแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นนะคะมันก็เกิดขึ้นจากผลจากการกระทำของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่สามารถที่จะไปโทษสิ่งต่างๆหรือไม่สามารถที่จะไปโทษใครรอบตัวของคุณได้คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเลือก แล้วก็ ใช้ผลของสิ่งที่คุณเลือกเองด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณเลือกเองได้คุณก็ต้องจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างเองได้ด้วยตัวของตัวเองได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะมีผลเสมอไม่ว่าจะเป็นทางความคำพูดความคิดหรือการกระทำไม่ว่าคุณจะศรัทธาอะไรหรือไม่ศรัทธาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคุณจะศรัทธากับ ตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกฎของโลกค่ะไม่ว่าคุณจะไม่ศรัทธาในเรื่องนั้นแต่กฎก็คือกฎนะคะไม่ว่าคุณจะ มาจากมิติไหนหรือภพภูมิไหนก็แล้วแต่กฎก็คือกฎมันจำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถที่จะมาเพื่อที่ช่วยเหลือคนของคุณหรือคลื่นความถี่ของคุณได้เท่านั้นคุณไม่สามารถที่จะ ไป light up พลังงานของโลกของมิติของโลกของคนของโลกที่เกิดมาเพื่ออยู่ในระบบโลก ได้ ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลในตัวเองเสมอเคารพกฎเคารพการตัดสินใจและเคารพในหน้าที่ของตัวคุณค่ะคุณมีหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่ไม่ว่าคุณจะเกิดมาจากภพภูมิไหนก็แล้วแต่หน้าที่ของคุณถ้าคุณเป็นแสงสว่างคุณก็ทำหน้าที่ของแสงสว่างถ้าคุณมาจากความมืดคุณก็ทำหน้าที่ของความมืด สองอย่างนี้ทำให้โลกสมดุลสองอย่างนี้เกิดมามันเป็นสิ่งเดียวกันนะคะเกิดมาจากต้นกำเนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วอะไม่ว่าจะสว่างหรือมืดถ้าคุณทำหน้าที่ของคุณโดยที่ไม่มีตัวตนของคุณบนโลกมนุษย์ใบนี้ ได้นะคะหน้าที่ของคุณก็จะสำเร็จแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณยึด กับตัวตนของโลกอีโก้ของโลกคุณก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้สำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนคุณนะคะนั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย